สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาหูจิ้นนะครับมาทักทายกัน เราก็จะเจอกันสัปดาห์ละครั้งกันเนาะนะครับสำหรับอัปเดตชีวิตของเจ้าไซบีเรียนตัวนี้นะครับ Woolly Coat นะฮะ หูจิ้นหมานอนนา วันนี้ก็พามาเดินเล่นนะครับเวลาก็ใกล้ๆแปดโมงแต่แดดก็เปรี้ยงๆเหลือเกินถือว่าร้อนครับร้อนเลยล่ะ ก็พามาใน location ในบ้านสวนของตากับยายนะครับอยู่ในรัศมีประมาณ สองถึงสาม กิโล หมูจิ้นเขาจะดีหน่อยนะครับเวลาเขาจะฉี่จะอื้อเนี่ยเขาจะเลือกนะครับว่าตรงข้างทางอย่างเงี้ยตรงที่มันเป็นป่าก็คือไม่ได้ว่าฉี่อื้อเรี่ยวราดยายสอนมาตั้งแต่เด็กฮะก็คือยายสอนทั้งแบบว่าด่าตะโกนด่าทั้งใช้ไม้เรียวเนี่ยฟาดจนร้องเลยจำได้ตอนที่เขามาอยู่แรกๆเนี่ยประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนสี่เดือนนี่ก็สอนนะฮะที่อยู่บ้านก็จะมีตรงหญ้านะครับป่าหญ้าที่ไม่ได้ถางออกตรงหลังห้องน้ำเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นที่ของเขาเวลาเขาจะฉี่จะอื้อเขาก็ต้องวิ่งไปตรงนั้น <coughs> ตอนนี้ก็ขนจะไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยหนานะครับบางจุดก็จะมีแหว่งเพราะว่ายายเอากรรไกรหนีบมันเป็นสังกะตังนะฮะ มันแข็งมันติดแล้วก็ช่วงนี้ผลัดขนครับ ปีหนึ่งก็จะผลัดขนประมาณสองครั้งละก็จะมาในรอบนี้นี่ก็คือเป็นเป็นครั้งแรกในรอบปีอาจจะมาอีกครั้งหนึ่งช่วงปลายปีก็ได้ ก็จะขนก็จะดูแหว่งแหว่งดูไม่ค่อย smart เท่าไหร่แต่เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ครับ พาก็เดินเล่นแบบนี้ช่วงแดดช่วงอุณหภูมิสูงๆก็ต้องระวังนะครับอย่าให้เขาใช้แรงเยอะ มีโอกาสที่จะแบบว่าชักนะครับหรือว่าเป็น heat stroke คือความร้อนในร่างกายในขึ้นสูง ถ้าจะให้เขาวิ่งก็แนะนำเป็นตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับประมาณสักหกโมงอย่างเงี้ยหรือว่าตอนเย็นไปเลยครับประมาณสักหกโมงกว่าใกล้ๆทุ่มหนึ่ง หลังจากเสร็จกิจกรรมตรงนี้ก็จะต้องเตรียมน้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นเนี่ยไว้รอหรือถ้าใครที่เลี้ยงอยู่บ้านก็เปิดแอร์นะครับ อันนี้หูจิ้นก็ไม่ได้เข้าห้องแอร์สักทีหมานอนนานเนาะเต็มที่ก็แค่พัดลมนะครับ พาเขาเดินอยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับเช้าเช้าเย็นแต่บางทีถ้าว่างถ้าสะดวกในตอนบ่ายถ้ามันไม่แดดมากก็อาจจะเป็นวันละ สามสี่ รอบ รอบหนึ่งถ้าเป็นตาพามาเดินก็จะมีเวลาเยอะหน่อยประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าผมในวันนี้ก็ต้องรีบไปทำภารกิจนะก็เลยพาเดินแค่สิบนาที น้ำหนักตัวตอนนี้ยี่สิบเก้ากิโลครับก็ถือว่าหนึ่งขวบครึ่งเนี่ยไม่หนักไม่เบานะกำลังดี บางคนบอกว่าทำไมไม่ให้เขาหนัก สี่สิบห้าสิบ กิโลเลยมันตุ้ยนุ้ยมันน่ารักอืมมันอาจจะน่ารักสำหรับสายตาบางคนนะครับแต่สำหรับผมผมว่า ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์หรือว่าหมาหรือว่าแมวเนี่ยถ้าเกิดน้ำหนักเกินพิกัดเนี่ยโรคภัยมันเยอะครับดังนั้นก็คือดูแลให้เขา ดูแข็งแรงดีกว่านะครับแม้ว่าจะออกโทนโทนผอมสักหน่อยก็ตามเนี่ยคืออาจจะดูเหมือนผอมนะเพราะขนก็อาจจะร่วงเยอะนะครับผลัดขนช่วงนี้ แต่จับดูคลำดูตรงหลังตรงสะโพกตรงอะไรก็ไม่ติดกระดูกนะครับก็คือบ่งบอกชัดเจนว่าไม่ได้ว่าผอมอะไร ใครที่จะจูงแนะนำนะครับว่า ถ้าเกิดเป็นมือใหม่สำหรับการจูงหรือว่า น้องหมาเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยจูงมาก่อนยังไม่ชินเนี่ยไม่ควรใช้สายจูงเหมือนกับที่ผมทำตรงนี้นะครับนี่เป็นสายคล้องคอควรจะทำเป็นแบบว่าเป็นเสื้อกั๊กเป็นอะไรอย่างนี้ดีกว่าเวลาเขาดิ้นเวลาเขากระชากเขาดึงเนี่ยมันจะไปรั้งคอเขาก็เป็นอันตรายนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดด้วยแต่หูจิ้นเนี่ยเขาจูงมาตั้งแต่เด็กครับอยู่กับเรามาตั้งแต่สามเดือนเนี่ยเราก็ใช้สายจูงทั้งแบบเป็นเสื้อกั๊กทั้งแบบเป็นสายคล้องแบบนี้นะครับตลอดเขาอาจจะมีพืชฟัดบ้างแต่โดยรวมก็ก็ไม่ไม่มีปัญหารุนแรงอะไร อ่านะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับสำหรับเรื่องราวของ ไซบีเรียนนะครับหูจิ้นหมานอนนาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ